รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว โอ้ เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No no no
สัญญาว่าผมจะดูแลอ้อให้ดีที่สุด นะครับจะขอดูแลอ้อขอเป็น เป็นคำสัญญานะครับกับคุณแม่ วาสนาชาญศิลป์นะครับ เอ่อผมจะดูแลอ้อเป็นอย่างดีครับผมขอบคุณครับ
ขอสัญญา ว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling, I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling now.
ขอให้แม่อ้อยกับน้าบอมแต่งงานกันเร็วๆ ขอให้มีลูกเร็วๆ
ขอให้ทั้งคู่มีความสุขและขอให้มีน้องไวๆด้วย เพราะว่าทั้งคู่อายุมากแล้ว
ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนมีความสุขในในชีวิตคู่นะถึงจะเป็นครั้งแรกหรือยังไงเงี้ยก็ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยแล้วกัน
สามอย่างอ่ะ เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นต์งานร้อยเปอร์เซ็นต์สามอย่างสามมุมต้องทำให้ได้
ขอให้ลูกทั้งสองจงมีความสุขอยู่ในศีลห้าข้อ อย่าได้ผิดศีลทั้งสองคนนะเอ่อจงรักกันยาวยืนนานตลอดไปจ้ะ
ค่ะก็ขอให้บอมกับอ้อรักกันมากๆ รักกันมากกว่าวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้ซึ่งกันและกันจะได้รักกันนานๆค่ะ แล้วก็ให้มีน้องเร็วๆนะ สู้ๆ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว